โลกหมุนให้เรามาใกล้กันโลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวันเรื่องราวดีๆมีมากมายพวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Air Force Today นะคะ ดิฉันนาวากาศโทหญิงยานุมาแสงชูโตค่ะ วันนี้มารับหน้าที่แทนพี่ปู1วันนะคะ แล้วก็มีสัมภาษณ์พิเศษด้วยค่ะสำหรับน้องๆนะคะ ใครที่สนใจในเรื่องของโครงการช้างเผือกค่ะ วันนี้เรามีสัมภาษณ์พิเศษนะคะ โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชพลอากาศโทวชิรศักดิ์ภูสิทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องตอยครับ
นะคะใครๆที่สนใจนะคะในเรื่องของโครงการช้างเผือกต้องบอกว่ารวดเร็วมากเลยนะคะเหมือนเพิ่งผ่านไปเร็วๆนี้เอง
ครับ ครับ
เปิดรับอีกแล้ว
เปิดรับอีกแล้วครับสำหรับน้องๆที่สนใจครับ
นะคะ ค่ะก็สามารถเตรียมความพร้อมได้เลยวันนี้น้องๆก็จะได้รับข้อมูลไปนะคะว่าเราจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมโครงการช้างเผือกค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเตยต้องขออนุญาตเรียนถามผบ.นะคะว่าในส่วนของความเป็นมาของโครงการช้างเผือกเนี่ยค่ะเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
โครงการช้างเผือกนะครับเริ่มต้นนะคือตั้งแต่ปี 2529 นะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่อยากจะไปค้นหานักเรียน ชั้นมัธยมปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ที่มีความรู้ความสามารถนะครับมีสุขภาพร่างกายดีมีสติปัญญา ทั้งความรู้วิชาการแล้วก็ทางด้านอารมณ์มาร่วมทำงานให้กับกองทัพอากาศในสายวิชาการครับกองทัพอากาศนั้นขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นเหล่านักบินหรือเหล่าสนับสนุนเพราะฉะนั้นงานวิชาการก็มาเป็นอันดับแรกโครงการช้างเผือกจึงเกิดขึ้นเพื่อที่จะเฟ้นหาน้องๆที่มีความรู้ความสามารถดังกล่าวมาทำงานให้กับกองทัพอากาศ ซึ่งปัจจุบันนะครับมีทั้งมิติทางกำลังทางอากาศมิติไซเบอร์แล้วก็มิติ space ทราบไหมครับนักเรียนในเรืออากาศปัจจุบันนี้สามารถผลิตดาวเทียมได้ผลิตโดรนนะครับผลิต UAV ไปแข่งชนะที่1เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องที่มีความรู้ความสามารถนะครับมาร่วมทำงานกับเราครับในโครงการช้างเผือกนั่นคือวัตถุประสงค์หลักเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ถือว่าสมกับชื่อโครงการเลยนะคะท่านผบ.ว่าช้างเผือกนี้เราก็ต้องแบบเฟ้นหาที่ดีที่สุดนี่
ครับ มาได้จากทุกหนทุกแห่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอตำบลห่างไกลอย่างไรถ้าได้รับข่าวสารนี้แล้วนะครับ
นะคะ
เตรียมตัวได้แล้วครับ
นะคะทราบมาว่าได้รับกระแสตอบรับดีมากๆจากน้องๆใช่ไหมคะที่มาร่วมสมัครโครงการช้างเผือก
ใช่ครับ ตรงนี้คือปัจจุบันเนี่ยการเผยแพร่สื่อออนไลน์ของเราเนี่ยได้รับความสนใจแล้วก็ตอบรับมามากพอสมควรนะครับ ปัจจุบันเนี่ยการสมัครก็เป็นออนไลน์เท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็นักเรียนที่เข้ามาเนี่ยส่วนมากก็จะใช้ในระบบนี้ในเรื่องของการ รับสมัครอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้เราไปเจาะลึกกันนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าน้องๆที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการช้างเผือกนะคะน้องๆต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างค่ะ
อันดับแรกเลยครับเป็นนักเรียนชายไทยอยู่ชั้นมัธยม 4-6 อายุ 16-18 ปีนะครับ
ค่ะ
มีสัญชาติไทยแล้วก็ผู้ปกครองก็เป็นสัญชาติไทยโดยกำเนิดเช่นเดียวกันครับสำหรับน้อง ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับเราขอใช้เกรดเทอมแรกครับ 3.5 เท่านั้นเอง ขยันหมั่นเพียรนะครับส่วนนักเรียน น้องๆที่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ก็จะใช้เกรดสะสมของ
ค่ะ
มัธยมศึกษาปีที่ 4 ภาคเรียนที่ 1 2 แล้วก็ภาคเรียนแรกของ
ค่ะ
มัธยมศึกษาปีที่ 5 เกรดเฉลี่ย
ปีที่ 5 ค่ะ
3.5 เช่นเดียวกันครับและสุดท้ายก็คือน้องๆที่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ก็จะใช้เกรดเฉลี่ยของมัธยมศึกษาปีที่ 4 5 แล้วก็ 6 เทอมแรก 3.5 เท่านั้นเองครับพยายามเข้ามานะครับ
ค่ะ จุดห้าเท่านั้นเองเหรอคะ 3.5 เท่านั้นเองเลยเหรอคะ
เท่านั้นเองครับ
<laughs> อันนี้เรียกว่าเป็นแบบหัวกะทิแล้วนะคะ 3.5 เนี่ย
เท่านั้นเอง หัวกะทิเลยครับคัดเลยครับแล้วน้องมาเรียนที่โรงเรียนเรืออากาศครับไม่ผิดหวังแน่นะครับวิชาการอุปกรณ์
ค่ะ
แลบต่างๆพร้อมบูรณ์ครับมีอากาศเครื่องยนต์ให้พวกเราได้ทำงานต่างอุโมงค์ลมใหญ่โตมโหฬารลองมาดูนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะเรียกได้ว่าโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชค่ะก็พัฒนานะคะในด้านของเทคโนโลยีการศึกษาต่างๆนะคะควบคู่กันไปทีนี้น้องๆนะคะทราบแล้วนะว่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ที่5และที่6นะคะมีโอกาสแล้วก็อายุตั้งแต่
ครับ
16-18 ปีนะคะใครที่เข้าเรียนอยู่ตอนนี้นะคะยังทันนะคะเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะคะก็ ขยันนะคะดูหนังสือติวหนังสือนะคะเพราะว่าท่านผบ.บอกแล้วว่าใช้เกรดเฉลี่ยรวมกันแล้วเนี่ย
ครับขยันนิดนึง ได้ครับยินดี
3.50 ขึ้นไปนะคะ
เท่านั้นเองครับ
เท่านั้นเองนี่แหละค่ะต้องคัดช้างเผือกเราต้องคัดแบบหัวกะทินะคะท่าน
ครับครับครับ
นะคะทีนี้ในส่วนของสิทธิประโยชน์เอาละนะคะความพิเศษของโครงการช้างเผือกเนี่ยก็คือให้น้องๆนั้นได้ เข้ามาสมัครสอบก่อน
ครับ
ที่เราจะเปิดรับปกติทั่วไป
ใช่ครับ
นะคะทีนี้สิทธิพิเศษของน้องๆที่จะได้รับในการสมัครเข้าร่วมโครงการช้างเผือกมีอะไรบ้างคะ
สิทธิพิเศษนี่คือยอดเยี่ยมเลยครับสมมติน้องๆสนใจที่จะเข้ามาเรียน โรงเรียนเตรียมทหารนะครับในส่วนของกองทัพอากาศนั่นคือใฝ่ฝันที่จะมาเป็นวิศวกรหรือเป็นนักบินครับการที่จะเข้ามาเนี่ย โครงการช้างเผือกนี่แหละครับคัดน้องเข้ามาก่อนเลยครับถ้าเข้ามานะครับตั้งแต่เริ่มการสอบจะได้สิทธิ์เมื่อเราผ่านการสอบจะมีอยู่2 session คือภาควิชาการกับภาคปฏิบัติ
ค่ะ
ถ้าผ่านภาควิชาการแล้วนะครับในเรื่องของ ภาคปฏิบัติก็จะมีการตรวจร่างกายตรงนี้แหละครับได้รับการยกเว้นค่าตรวจร่างกายในการสอบคัดเลือกเลยครับถ้าน้องไปสอบเตรียมทหารในภาคปกติ
อืม ค่ะ
ต้องเสียนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อผ่านรอบแรกวิชาการมาแล้วก็จะได้รับคำแนะนำในเรื่องของการเตรียมความพร้อมร่างกายนะครับมีเวิร์กช็อป
ต้องเสียค่าใช้จ่ายอืมค่ะ
มีค่ายให้เราทดสอบเตรียมความพร้อมร่างกายแล้วก็อบรมแนวทางต่างๆในเรื่องของการที่เตรียมการสอบรอบสองไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์การทดสอบความถนัดต่างๆไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันและสุดท้ายครับสำคัญที่สุดครับถ้าน้องๆนะครับสอบ ผ่าน เข้ามานะครับแล้วก็ได้รับคัดเลือก30คนสุดท้ายเข้าไป เรียนที่โรงเรียนเตรียมทหารอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกได้รับทุนการศึกษาในการศึกษา 38,000 บาทจากกองทัพอากาศครับ
อืมนะคะก็เรียกได้ว่าสิทธิประโยชน์ก็มีมากมายทีเดียวนะคะน้องๆที่
ครับมากเลยครับยินดีครับ
สนใจนะคะที่สำคัญก็คือช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะท่าน
ครับจริงครับอันนั้นเลยครับ
นะคะถ้าน้องคิดว่าสนใจนะคะอยากจะเข้ามาเป็นนักเรียนทหารนะคะแล้วก็มีความรู้ความสามารถ
ครับ
นะคะแนะนำเลยว่าสมัครโครงการช้างเผือกดีกว่า
ครับครับ
นะคะก่อนที่จะไปสอบ ภาคปกตินะคะทีนี้กระบวนการคัดเลือกนะคะน้องๆที่จะเข้าร่วมโครงการช้างเผือกค่ะเรามีกระบวนการอย่างไรบ้างน้องๆจะได้เตรียมตัวได้นะคะท่านนอกจากภาควิชาการแล้วต้องมีอย่างอื่นแน่นอน
ครับ ครับผบ.ก็บอกเลยครับไม่ยากครับมี 2 ภาคคือภาควิชาการกับการภาคปฏิบัติครับภาควิชาการนี้เราสอบ5วิชาครับก็เป็นวิชาที่น้องๆเรียนกันมาเนี่ยแหละครับมีวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
<laughs> ไม่ยากอีกแล้วนะคะ
ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ภาษาไทยแล้วก็ สังคมศึกษาครับทั้งหมดภาควิชาการคะแนนเต็ม700นะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ว่า
อืม
คะแนนรวมวิชาการจะต้องไม่น้อยกว่า400คะแนนนะครับแล้วก็จะเน้นในวิชาภาษาอังกฤษวิชาคณิตศาสตร์ครับกำหนดเป็นเกณฑ์ผ่านต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า40%นะครับรวมในรอบแรกเนี่ยเราจะคัด60คนครับโอกาสมากมายสำหรับรอบแรกในเรื่องของการคัด
อืม
งานด้านวิชาการนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า60คนนี้เราจะเรียงลำดับนะครับตามคะแนนจากน้อยไปหามากถ้าระดับคะแนนเท่ากันนะครับ กองทัพอากาศเป็นหน่วยวิชาการใช่ไหมครับจะเอาคะแนนของ วิชาวิทยาศาสตร์มาเป็นอันดับแรก
อืม
แล้วก็คณิตศาสตร์นะครับจากนั้นก็เป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันครับตำราใช่ครับตำราที่น้องจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นวิชาไทยสังคมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะก็ไล่เรียงลำดับไปนะคะ
คัดเลือกนะครับเป็นธรรมแล้วก็ จะเฟ้นแล้วเราจะมีความภูมิใจมากครับถ้าน้องสามารถได้รับการคัดเลือกผ่านโครงการช้างเผือกนะครับ
ค่ะก็ผ่านแต่ละขั้นตอนนะคะรอบแรกผ่านไปแล้วนะคะมีการคัดเลือกรอบที่2
ครับ
นะคะแล้วก็ในแต่ละขั้นตอนก็จะมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะในการที่จะ ดูในเรื่องของคะแนนของน้องๆนะคะ
อ๋อเดี๋ยวผมลืมไปครับ
ค่ะ
รอบที่2 200คะแนนครับ200 คะแนนตรงนี้ผ่านรอบแรกมาแล้ว60คนนะครับรอบที่2
อืม
30คนนี่สำคัญมากเลยครับเพราะว่าน้องๆ30คนที่ผ่านรอบ2นั้นได้รับการทำสัญญาเข้าเรียนโรงเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพอากาศทันทีครับรอบที่2เราทำอะไรบ้างครับเราก็จะมีในเรื่องของน้องๆเสนอแฟ้มสะสมผลงานมาเลยครับเคยไปร่วมกิจกรรมที่ไหนมีความสามารถทางกีฬาหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เคยไปทำกิจกรรมที่รับรางวัลส่งแฟ้มผลงานมาพิจารณาครับ
ค่ะหรือว่าเป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์ได้หมดเลย
ใช่ครับจิตอาสาต่างๆนะครับถ่ายรูปมาเหมือนการทำแฟ้ม
ค่ะ
portfolio ทั่วไปตรงนี้มีคะแนนให้100คะแนนครับแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นการทดสอบความถนัดและวิภาวะวิสัยนิดเดียวครับเหมือนแบบ
ค่ะ
IQ หรือว่าอุปนิสัยของเรานะครับเหมาะสมเป็นทหารไหมเป็นนักบินไหมตรงนี้จะบอกเลยแล้วก็น้องก็จะอาจจะทราบตั้งแต่แรกว่า
ค่ะ อืม รู้แนวทางตนเองละว่าจะไปในทางไหนนะคะซึ่งก็เป็นการทดสอบในเบื้องต้นทั้งหมด
ใช่ครับช้าง ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ตรวจร่างกายทดสอบสัมภาษณ์แน่นอนครับอันนี้มีเกณฑ์แค่ผ่านไม่ผ่าน
ค่ะ
รอบนี้30คนครับ
อืม
บรรจุเลยครับ 30 คนทำสัญญาเลยครับแล้ว30คนนี้ก็จะ
เข้มงวดเข้ามาแล้วนะคะ
ได้อย่างที่บอกถ้าผ่านนะครับทันสัญญาแล้วได้ ทุนการศึกษา 38,000 บาทครับน้องๆครับ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าผ่านรอบ2แล้วน้องๆก็มั่นใจได้เลยนะคะ
ครับ
ว่าเราได้เข้าเรียนแน่นอนเพราะว่าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ในส่วนของการเรียนการสอนอย่างที่ท่านผบ.ได้บอกไปนะคะว่าโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชของเราค่ะได้มีการพัฒนาแล้วอีกไม่นานเราจะย้ายไปที่มวกเหล็กแล้วด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะที่นั่นก็คือโอ้โหใหญ่โตเตย
ตัว
ไปดูมาแล้ว
อ๋อครับ
ห้องเรียนเป็น Smart Classroom นะคะ
<laughs> สมาร์ทคาร์ดหมดครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะน้องๆที่มีความสนใจนะคะไม่ต้องรีรอมาสมัครได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะอยากให้ท่านผบ.ได้ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยนะคะเผื่อบางคนยังลังเลไม่มั่นใจเอ๊ะจะมาสมัครดีไม่สมัครดีเรียนเชิญค่ะ
อ๋อ ครับ อันดับแรกครับจบมา Career Path ของนักเรียนเรืออากาศคือ1เป็นนายทหารสัญญาบัตรที่มีคุณภาพเป็นนายทหารสัญญาบัตรหลักของกองทัพอากาศครับอาชีพต่อมาก็คือนักบินครับถ้าใครสนใจนะครับ
อืม
อากาศยานทันสมัยต่างๆแล้วเราก็จะเตรียมจัดซื้อ อากาศยานที่ทันสมัยเพิ่มขึ้นนะครับน้องๆที่มาเข้า
ค่ะ
โรงเรียนเตรียมทหารในโครงการช้างเผือกในปีนี้นะครับหนึ่งจะได้ รับในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงเข้ามารับผิดชอบกองทัพอากาศ เช่นเดียวกันเราจะไปเรียนกันที่มวกเหล็กตรงนั้นจะเป็นแคมปัสใหม่นะครับ สวยงามอย่างที่น้องเตยบอกนะครับ
ค่ะ
คือ เทียบเท่ากับต่างประเทศนะครับภูมิทัศน์โดยรอบนั้นคือรอบขุนเขานั้นอยู่ที่มวกเหล็ก
ค่ะ อืม
อาคารสถานที่โออาสง่างามนะครับ มีห้องยิมห้องสระว่ายน้ำที่ในร่มที่ใหญ่มาก การเรียนการสอนนะครับ ปลูกฝังความเป็นทหาร ความรักชาติบ้านเมือง รักสถาบัน รักครอบครัว รักพ่อแม่และรักตนเองนะครับผบ.เชื่อมั่นว่า ในการที่น้องๆนะครับ มาสมัครโครงการช้างเผือกก่อนได้เลยครับ มีโอกาสแล้วนะครับ ถ้ามีความรู้ความสามารถตามคุณลักษณะดังกล่าว รีบมาสมัครเลยครับ ระหว่างวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้จนถึงวันที่
ค่ะ
30 พฤศจิกายนระหว่าง 8 โมงถึง 16 นาฬิกานะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ เมื่อมาสมัครนะครับ เราจะสมัครทางออนไลน์อย่างเดียว สนใจก็ศึกษาทางเว็บไซต์ของโรงเรียนนายอากาศนะครับ ติดต่อมายังกองสถิติและประเมินผลก็ได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 025343624 7 ครับ และก็รายละเอียดในเรื่องของการรับสมัคร ติดตามได้ที่ www.preadmission.nkrafa.com ครับ หวังว่าจะได้รับ การต้อนรับน้องๆที่มีความรู้ความสามารถนะครับ
<laughs>
มีความสติปัญญาเก่งกาจได้มาร่วม
ค่ะ
เขาเรียกว่า
มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ร่วมกองทัพอากาศบนฟ้าไกลไพศาลครับ
นะคะ ค่ะนะคะก็ท่านใดที่สนใจนะคะติดตามได้ผ่านทางหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ขึ้นให้ไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ติดตามกันผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชได้หรือว่า Facebook Fanpage ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเตยย้ำหมายเลขโทรศัพท์ให้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025343624 ถึง 7 นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้บัญชาการโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชค่ะพลอากาศโทวชิรศักดิ์ภูสิทธิ์เป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ
New Generation Smart Air Net ค้นหาผู้นำพัฒนาเทคโนโลยี Air Cyber Space โรงเรียนเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช เปิดรับสมัครนักเรียนโครงการช้างเผือก ประจำปีการศึกษา 2566 สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ที่ www.preadmission.nkrafa.com เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสถิติและประเมินผล โรงเรียนเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช หมายเลขโทรศัพท์ 025343624 ถึง 7 ในวันและเวลาราชการ สถาบันหลักที่ผลิตนายทหารอาชีพที่มีภาวะผู้นำและแหล่งองค์ความรู้ด้านการบิน รวมถึงเทคโนโลยีป้องกันประเทศ